บทที่สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหะระติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัต ทิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสหิจะโลกธาตูหิเทวตา เยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอต ทโหสิ อยังโขภควาสักเกสุวิหะระติกปิลวัตถุสมิงมหาว เนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัต เตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสหิจะโลกธา ตูหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมะยัม ปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถา หาเสยยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะภะละวาปุริโส สัมมัญชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสัมมิน เชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตละหิตาภควโตปุ ระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภ อภิวาเทวตาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตะ โขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวนัสสมิงเทวกายาสมาคตา อาคตัมมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปลาชิตสังคันติอัตโขอปลา เทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตตะโขภิกขเวสมาธิ หังสุจิตตังอัตโนอุชุกมังสุสาระ ทีวเนตานิขเหตวาอินทริยานิลักขันติปันทิตา ติอัตโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวา ขีลังเชตวาปรีคังอินทขีลังโอหัจจมะเมชาเตจะ ลันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปลา เทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยกิพุทธังสรณังค ตาเสนเตคมิสสันติอปายภูนิงปหายมานุสังเทหังเทวกา ยังปริปุริสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุยเยนะ ภิกขเวทะสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะปรมาเยวเทวตาสันนิ สันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตะระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอต อนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะปรมาเยวเทวตาสันนิ ปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตะระหิอาจิกิสสามิภิกขเวเทวกา ญาณังนามานิกิตยิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเสสิ สามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังมนะสิกโรธภาสิสามีติเอวัมพันเตติโค เตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุสสามิยัตถภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปหิ ตัตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัน ลีนาโล มหังสา ภิสัมพุโนโอทาตมนะสาสุทธาวิปสันนมะ นาวิลาภิโยปัญจสเตยัตตวาวเนกาปิละวัฏเวตโต อามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาอภิ กันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปมะ กลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุละหุ ญาณังอมนุสสานาทัสสนังอเปเกสตะมัทธคุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุส สา นมัตถสุงอเปเกนันตมัตถคุงทิสาสัพพาภุตาอหุงตันจะสัพพังอภิญญายะววัค ขิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชา นาถภิกขโวเต ภิกขโวเยโวหัง กิตตยิสสามิ คิลาหิ อนุปุพพโส สัตตสหัสสาวยักขาภุมมากาปิลวัฏวาอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโต ยะสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังจะหะ ชะสหัสสาเหมะวตายักขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยะสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายักขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโต ยะสัสสิโนโมทมานาอภิ กามุงภิกขูนังสมิติงวนังอิจเจเตโสรสสหัสสายักขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโต ยะสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยะสัสสิโนโมทมานาอภิ กามุงภิกขูนังสมิติงวนังกุมพิโลราชคหิ โกเวปุลลสะเวสนังพีโยนังสตะสหัสสังยักขานังปยิรูปาสติกุมพิโลราชคหิโกโสปาคะสมิติงวนังปุนิมันจะทิสังราชาทตะรัตโถปสาสติคันธพานังอาธิปติ มหาราชายะสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหโวอินทนามามหัพ พลาอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังทักขินันจะ ทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติอุมพันธานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหโวอินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิ กามุงภิกขูนังสมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอาธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหโวอินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิ กามุงภิกขูนัง สมิติงวนังอุ อุตรัน อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยักขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัส สะภะหโวอินทนามามหัพพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยะสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังหตาลัตโถทักเขนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโร อุตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทันทัน ละมานาอัตถังสุวเนกาปิละวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคู วัญจนิกาสทามายากุเทนตุเวเทนตุวิภูจวิภูโตสหะ จันทโนกามเสฏโฐจะกินนุมันตุนิมันตุจัปปนาโทโอปมัญโยจะเทวะ สูโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพนโนราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยวัจสาเอเตจันเยจลา ชาโนคันธภาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาสภาอาคูเวสาลาสห ตัชกากัมพลัสสตลาอาคาสปายาคาสหยาติพิยามุนาทตะลัทธาชอาคูนา คายสัสสิโนเอราวันโนมหา นาโคนสอุปาคะสมิติงวนังเยนาคลาเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจัก ขูเวหายสาเตวนะมัชฌิปตาจิตลาสุปันนาอิติเตสนามังอภยันต อภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวะยันตานาคาสุปันนาสรณะมะกังสุตตัง จิตาวิชตะ วิชิระหัตเถนะสุ สมุทังอสุราสิตาภาตโลวะ วาสวัสเสเตอิทธิมันโตยสัสสิ โนกาลคัญชามหาพิสมาอสุราทานเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะมหา ลาโทนมุจีสหสตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจะ นามกาสันในหิตวาภลิงเสนังราหุภัททปา ภัททมุปาขมุงสมโยธานิภัททันเตภิกขุสมิติง วนังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมุง วรุณาวารุณาเทวาสโม จะยะสสาสหเมตตากรุณายิกาอาคูเทวายสัส สิโนทเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิ กามุงภิกขูนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอาสมา จะทเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุลักขิตาสุริยัสสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุลักขิตานักขัตตานิปุลัก ขิตวาอาคูมันทวะหาลกาวสูนังวาสโวเสโทส โกปาคะปุรินทโททเสเตทัสธากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโต ชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิ กามุงภิกขูนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชลมัคคิสิขาลิวะ อาลิทกาจโรชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสห ธัมมาจะอัจจุตาอจเนชกาสุเลยยะลุจิลาอาคูอาคูวะสวะเนสิโนทเสเตทัสธากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามนุสุตตมา มานุสามนุสุตตมาขิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาคู อัฏฐาคูหะระโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคู เทวายสัสสิโนทเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโต วันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสุกากลุ มหาอรุณาอาคูเวขนัสสาสหโอทาตะไคยหาปาโม ขาอาคูเทวาวิจักขณาสธามัตตาหาลักขชามิสกา จะยสัสสิโนทนะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสสติทเสเตทัสธากายา สัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิ กามุงภิกขูนังสมิติงวนังเขมยาตุสิตายามากันตกาจยสัตติโนสัมภติกาลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคู ปะนิมมิตาทเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยะสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนา มันวเยนะอาคันชุงเยจันเยทิสาสหปวุทธ จาติมัคขีลังโอคตินนมนาสวังทักเขโมต คะตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภัมมาปะละ มัตโตจะปุตตาอิทธิมโตสหสันนังกุมาโลติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสพัมมโลกานังมหาพัมมพิติตติอุปปัน อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิ โสทเสถะอิสลาอาคูปัจเจกวัสสติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาลิโตปริวะ ลิโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมารเสนาอภิ กามิปัสสะกันหสะมันทิยังเอถะคันหถะพันธถะราเคนะ พันธมัตถุโวสมันตาปาลิวาเลถะมาโวมุญจิติโกจินัง อิติตัถะมหาเสโนกันหเสนังอ เปสยิปานินาตะละ มาหัจจะสลังกัตวาเพละวังยถาปวุสโกเมโคธนะ ยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุวัตติสังกุโทอสยังวเสตัญจะสัพพัง อภิญญายะววคิตวานจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเก สาสเนระเตมารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถะ ภิกขโวเตจะอาตัปปมะกะลงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวีตลาเคหิปกกาปุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชตะ สังคามาพยาตีตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเต ชะเนสุตาติ บทที่สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่
ติดตามเด้อ
สิริทิเตมติเต โชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริ มิตปุญญาธิ กาลัสสะสัพพันตรายนิวารณสมัตถัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวัตติงสมหาปุริสลักขณา นุภาเวนะอสีตยานุภยา พยัญชนานุภาเวนะอัตถุตระสตังมังคลานุภาเวนะฉัพพันนะ รังสิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปาริมิตานุภาเวนะทัสสะอุปาราลมิตานุภาเวนะทัสสะปะระ มัตตภะ มัทธปารมิตานุภาเวนะสีล สสมาธิ ศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะ อิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะเย ยธัมมานุภาเวนะจตุลา สีติสหสธัมม ขันธานุภาเวนะนวโลกุตระธัมมานุภาเวนะ อัฏฐังคิกมัคคานุภาเวนะอัฏฐสมาปัตติยานุภาเวนะ ชลพิญญานุภาเวนะจตุสัจจยานุภาเวนะทัสสะพละยานุภาเวนะ สัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุนิ มุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพลิตานุภาเวนะรัต รัตนัตยสรณานุภาเวนะตุยหังสัพพโลคะโสกุปัตถวะทุกขโทมนัสสุปายาสาวินัสสันตุสัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุสัพพสังกัปปาตุยหังสมิ ชันตุคี ทีคายุตาตุยหังโหตุสตวัสชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสปัต ภัตตวนะภู มิคังคามะหะสมุ ทาอรักขกาเทวตาสทาตุมเหอนุรักขันตุภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทา โสตถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสตถีภวันตุเตภวตุสัพพมัง คลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสตถีภวันตุเต นักขัตตยักขภูตานังปาปะคหานิวารณาปริตตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนักขัตตยักขภูตานังปาปะคหานิวารณาปริตตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเว นักขัตตายักขภูตานังปาปะคหะนิวารณา ปริตตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเว บทที่สิบหก ภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนันวาคะเมยยะนัปปะ ติกังเขอนาคตังบุคคล ไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถะตีตัมปะหีนันตังอุปปันตัญจะอนาคตัง สิ่งใดที่ล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิทามะ นุพลูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้ง ธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัญเชวะกิจจะมาตัปปังโกชัญญามะระณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนี้ นะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสนะ มัจจุนาเพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้ มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัต ตมะตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิกขเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้ปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีเจริญหนึ่งด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบเจ็ด อภินหปัจจ เวขณปาฐะ ชรามะ ชราธัมโมหิชรังอนะติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนะตีโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรธัมโมหิมรณังอนะตีโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินา ภาโว เราจะละเว้นต่างๆ คือจัก คือว่าจักต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสโกหิ กัมมัสสโกมหิ กัมมะทายโยโท กัมมะโยนิ กัมมะพันธุกัมมะปฏิสารโน
ขี้เมาตัวไหน
ไปชื่อ
เรามีกรรมของตนตน
ไปชื่อสีชมพู
เรามีกรรมของของตน
เด้อ
มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด
แต่แต่อันตัวนี้ของตู้อ้ายคือเป็นอิหยัง
มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย
ไปชื่อตรงสีขาวเหลืองสีใด
ยังกัมมังกริสสามิกัลยา
มา
ณังวาปะปา
ก่อน
วาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภ
ไปชื่อ
วิสสามิ
นี้จะก็บอก
เราจักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือบาป
มาไปชื่อกับเอา
เราจักเป็นทายาท คือว่าต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไป
ตาม สามสี
เอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวกขิต
แอันนี้สีอะไร โอเคคือสีดำละกันก่อน
ปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอยู่อย่างนี้ทุกๆวันเทอญ
มาไป